ข้าวเหนียวสังขยาป้าน้อยสี่แยกสะพานควาย ตอนนี้ไม่ได้เปิดร้านอยู่ที่เดิมแล้วนะครับ ใครมาที่สี่แยกสะพานควายตรงนี้นะฮะจะไม่เห็นป้าน้อยนั่งขายอยู่ตรงนี้แล้วนะ เดินเลยไปนิดนึงนะครับ ตรงสี่แยกแล้วเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ เดินไม่กี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ก็จะเจอร้านป้าน้อย ซึ่งอยู่ก่อนถึงร้านสะดวกซื้อนะครับ คุณป้าย้ายร้านมาอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ สาม เดือนแล้วนะฮะ ใครที่เป็นลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่เนี่ยแวะมาอุดหนุนได้นะครับ รับรองว่าเจ้านี้เนี่ยรสชาติสังขยาต่างๆเนี่ยอร่อย
นี่ไงมีเบอร์โทรป้าด้วยเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ๋อนี่อ๋อนี่จ่ายเงินอ๋อสแกนจ่ายใช่ไหม
เบอร์โทรป้าจำไม่ได้
อ้าวโถแล้วใครจะติดต่อป้าได้ยังไง
น้องสาวป้าซื้อให้ป้าจำเบอร์ไม่ได้
จำเบอร์ไม่ได้ด้วย ย้ายมาอยู่ตรงนี้นี่เข้าเดือนที่สองแล้วใช่ไหมครับ
เดือนนี้เดือนเข้าเดือนที่สาม
ห่อละยี่สิบบาท
ร้านป้าน้อยร้านแม่หนูน้อย
ขายมากี่ปีแล้วครับป้า
พศยี่สิบ
พศยี่สิบ สองห้าสองศูนย์
ก่อนขายห่อละสองบาทสองบาทก็มะพร้าวโลสองสามบาทน้ำตาลทรายก็โลสองสลึง
ครับผม คุณป้าทำเองทั้งหมดทั้งหมดใช่ไหมครับ
เองทั้งหมด
คุณป้าเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
เพชรบุรี
อ๋อแน่นอนขนมเพชรบุรีอร่อยอยู่แล้วขนมไทยเป็นเท่าไหร่ครับแปด
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตเอาไปลง TikTok นะป้านะขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ